ถ้าตัวนี้ถ้าเป็น Marshall ก็ตก 28,000อะไรเงี้ย โอเค ได้พักผ่อน ก็ทีนี้ หลักการแอมหลอดสมมติ ห้ามปิดเลยนะ มันจะมี standby นะ เวลาโฟวีไปเจอสมมติประกวดอะไรเงี้ยปิดอันนี้ แล้วก็ ใช่มันจะดับไปก่อนแล้วก็อีก15 นาทีถึงค่อยปิด มันไม่ใช่ว่าปิดพร้อมกันนะหลอดมันจะแบบไอเนี้ยมันจะปิดหลอดก่อนหลอดมันเนี่ยแล้วเราดีดไงก็ไม่ดังแล้วแต่หลอดมันยังทำงานอยู่ให้มันเหมือนมาคลายเย็นอ่ะ
รอหลอด ค่อยหลี ตอนเปิดต้อง warm ด้วยนะ
ใช่
ต้อง warm หลอดนี่มันต้อง warm ก่อน
เนี่ย สมมติเรามาเล่นต่อเนี่ยเราไม่ต้องปิดไอ้นี่ไง
5 นาที10นาที
เนี่ย สมมติเราซ้อมอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเราพัก15 นาที หรือว่า20 นาทีครึ่งชั่วโมงเราปิดแค่นี้ไม่ใช่ไม่ปิดตู้นะ
แล้วก็ปิดตู้
หมายถึงว่าไม่ต้องปิดตรง power ตรงนี้
ใช่ power สมมติถ้าเราเลิกเล่นจริงก็ปิดอันนี้ก่อนแล้วก็อีก15
ค่ะ
นาทีค่อยมาปิดสมมติเลิกเล่นแล้ว
ค่อย
อันเนี้ย
คือปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วรอ15 นาที
กดลงไปเสียงหาย
แล้วค่อยมาปิด power ตรงนี้อ๋อ
ใช่ไม่ใช่ว่าปิดพร้อมกันนะ
มันสวยมากเลยเจ๋ง
แอมหลอดมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
กดปุ๊บเสียงหายเลย
เนี่ย บางคนไม่เข้าใจนะ
อืม มันก็จะทำให้เสียเร็วเสีย
ดีมาก
รู้สึก1,000มั้ง
เอาไว้ตัวท้ายสุดป่ะฮะหรือว่าหน้าสุด
ตัวนี้จะอยู่ก็วาล์วก่อนแล้วมาเข้า tuner แล้วถึงจะมาเข้าตัวสีฟ้า
วาล์วนี่หน้าสุดใช่ป่ะ
ใช่วาล์วต้องเป็นตัวแรกสุด
จาก กีตาร์
ใช่
มาวาล์วแล้วไล่ไปเลย
ตามหลักก็วาล์วเนี่ยต้องเป็นตัวแรกสุด เพราะมันเป็นเหมือนเป็น บายพาสอะไรของเขา
แตกก่อนใช่ไหมฮะแล้วคอรัสทีหลัง
แตกอันนั้นผมจะใช้ที่เรียกว่าแตกปลายปลายแตกปลายปลายก็คือ
แตก แล้ว overdrive
อันนี้สมมติเนี่ยอันนี้ดิบๆพอเหยียบมันจะแตกปลายปลาย
แตกน้อย
แตกใช่ เหมือนเราเล่นเพลงอันเนี้ย แพ้ใจอ่ะ
นะอ๋อ
แต่เด้อ
แตกน้อยมาหาแตกมาก
ใช่แต่ว่าหลักการของครูครูจะไม่เหยียบ ครูจะเหยียบสีฟ้าไปเลย
สีฟ้า
ใช่
อ๋อเหยียบไว้เลย
เหยียบไม่เอาออกเลย
แล้วก็เขาเหยียบพวกนี้
ใช่ ใช่ตัวนี้ก็คือ boost
อันนี้เป็น EQ
เรา boost เฉยๆ boost เวลาถึงโซโล่ไงเวลาเราไปประกวดหรือว่าเราเล่นอ่ะ
EQ ก็คือ boost ขึ้นมา
ใช่
สมมติ โซโล่แล้วก็ boost ตัวนี้ขึ้นมา ตอนเล่น power ก็เล่นตัวนี้
ใช่
ตอนจะโซโล่ก็ boost อย่างเดียว
ใช่แล้วก็เหยียบออก
แล้วพวกนี้ไอ้พวกนี้คอรัสก็จะเหยียบปนกับนี้ได้เลย
ก็คอรัสบางทีก็ มันมีเพลงที่มันต้อง picking อ่ะ
แต่ว่าไอ้สองตัวนี้ใช้คู่กันไม่ดี
ใช่
ต้องเอาออกใช่ไหม
ตามหลักก็คือ delay เนี่ย
ไว้ท้ายสุด
ครูก็จะเหยียบ ทิ้งไว้เลย
delay
ใช่ คอรัสก็แล้วแต่เพลง นึกออกไหม
ก็คือว่า ก็มีเสียงหวานแล้วก็
ใช่
delay ไว้หลังท้ายสุด
ใช่
แล้วก็ออกเลย
ต้องเรียงอย่างนี้นะพอรัดไปไว้หลังสุดก็ไม่ได้นะ
ฮะ
เสียงออกไม่ออกนะ
อันนี้ in power bank เข้ามาจ่ายไฟออกมา
ใช่
มาเข้าสวิตช์
ใช่
แล้วจากสวิตช์
อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือเนี่ย นี่คือมาจากนี้
power bank เข้ามาสวิตช์
อันนี้คือสวิตช์
สวิตช์เข้ามา in
สมมติ ครูเลิกใช้งานใช่ไหม เนี่ยมันยังไม่กินเลยนะยัง 5%
ฮะแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็นี่ไงตัวบอกว่ามัน ทำงานอยู่ สมมติครูปิด
อ๋อ
แต่ว่า power bank เดี๋ยวมันจะปิดอัตโนมัติกันดูนะ
power bank ปิดเลย
น่าจะ ไม่มันจะปิดเอง ตัวนี้ดีอย่างนึง
มันจะดับใช่ไหม
มัน จะดับเอง มันไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้นะ
อืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะดับไอ้ตรงเนี้ยดับเลยก็คือไม่
ใช่
standby
ใช่ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ไม่ไปละ
แล้วอันนี้มันจะ
แล้วตอนเราชาร์จเราก็ถอดนี้ไปชาร์จปกติเลยเ
มันเอียงปะเนี่ยเหมือนมัน
ใช่
หมือนโทรศัพท์
เอียงนะ อ๋อแน่นอยู่ใช่ไหม
อ๋อ นี่59เมื่อกี้เล่นต้องนานยังไม่ลดเลยนะ
ไม่ลดโอ้ยอยู่
กินน้อยมาก
ผมเล่นสมมติชาร์จมาฮะ
หมายถึงว่าไฟทั้งหมดเนี่ยเหรอไฟที่
ชาร์จมา 100%อ่ะอันดับแรกนะ สมมติชาร์จมา100%อ่ะ3 ชั่วโมงมันกินไปแค่ 2-3% เอง
แล้วไอ้หม้อแปลงตัวนี้ต้องเป็นหม้อแปลงพิเศษใช่ไหมต้องจ่ายได้ห้าก้อนด้วย
ใช่
ปกติเราจะมีหม้อแปลงก้อนก้อนละตัวไงก้อนละตัวก้อนละตัวก้อนละตัว
ใช่ มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ9 โวลต์อยู่แล้ว
multi ต้องเป็น multi ใช่ไหม ก็คือจ่ายออกมาแล้วเป็นสาย
ใช่ นี่ไงเป็นสายตัวเนี้ยมันแยกนี่ไง เนี่ยคือของอันนี้เนี่ย
จากอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
เนี่ย
อันนี้มีสายพ่วงใช่ไหมฮะหรือว่าไง
นี่ไงก็คือสายของมันอยู่ในเนี้ย
อ๋อหมายถึงลายรางนี้
ใช่
อันนี้เป็นชุดของมันชุดของไอ้นี่
ใช่ ชุดของมันอยู่แล้ว
ชุดของไอ้นี่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ๋อไอ้นี่ก็คือกล่องขายมาพร้อมกล่อง
ของมันมาพร้อมกล่องเลย
คือไอ้พวกเนี้ยมาของมันกันหมดเลย
เราไม่ต้องมานั่ง
อืม
อ๋อไอ้นี่มาพร้อมกล่องเลยฮะเนี่ยทั้งหมด
หาเลยเลย ใช่
อ๋
นี้
ใช่
อ
อันเนี้ยมาพร้อมกล่องพวกสายของมันหมด
อ๋อ แต่ว่า
คือซื้อ
เอฟเฟกต์เราจะเอาตัวไหนมาใส่ก็เรื่องของเรา
ใช่
อ๋อคือซื้อกล่อง
สวิตช์นี้มาพร้อมกล่อง
ไม่มี อันเนี้ยมาของอันนี้ นี่คือตัวของ power bank นี่ ต้องซื้อ
อ๋อ เขาแว้งไม่มี
ใช่แต่ว่าไม่มี
กล่องก็คือมีกล่องก็คือมีนี่กับนี่
คือจริงๆอ่ะ
อ้าวแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นหม้อแปลง
ฮะ
หม้อแปลงปกติอ่ะหม้อแปลงเหมือนอะไรนั้นนะ
อ๋อ เออเออ
หม้อแปลงแต่ว่าผมไม่ใช้ไง เราใช้งี้สะดวกกว่า
แล้วเขา มีสายนี้ให้ออกมาเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่
ก็คือตรงเนี้ย
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเขาอันนี้เขา
แล้วอันนี้
เนี่ย
ทำเอง
มันมีมาอย่างนี้
เดี๋ยวดู ไม่ใช่ อันนี้ต้องสั่งพิเศษนี่มีคนเขาคิดค้น ที่ใช้กับ power bank อ่ะ ไอเนี้ยคนไทยทำ
กล่องเท่าไหร่นะเนี่ย
กล่องตัวนี้เหรอ น่าจะ 7,000 กว่าบาทมั้ง
ใช้กับ Boss ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ตรงนู้นใช่ไหมไม่ใช่ที่อะไรนะที่ตรง Rockport นั่นใช่ไหมไม่ใช่กล่องไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นชาร์จ
ไม่ใช่ของชาร์จใช่ไหม
นี่ไง นี่คือสายไฟของอันนี้
อ๋อ
นี่ไง
เขาทำให้หมดเลยตรงนี้เขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่เราต้องมาเรียงเองนะ
อ๋อรางใช่คือรางเนี่ยเขาทำมา
อันนี้ครูต้องมาเรียงเองว่าเห็นหน้าช่องเนี่ย
อ่า อ่า
ว่าเอฟเฟกต์มันจะออกตรงนี้
อ๋อ
อ๋อเขาแล้วแต่ว่าเราจะออกช่องไหนเขามีช่องให้เราเลย
ใช่แต่อันเนี้ย อันนี้ครูซื้อมาต่างหาก
นี่ซื้อต่างหาก
เนี่ยไอตัวเนี้ย
ชุดนี้ซื้อต่างหาก
อ๋อ
ชุดเนี้ยของมัน
ชุด
อันเนี้ยหนึ่งสองเนี่ยของมัน
อ๋อของมัน
ชุดสี่จำไม่ได้ว่า400-500มั้ง แต่ว่ามันดี
นี่ซื้อ Boss นี่ใช่ทีรับเหรอเนี่ย
ใช่โหนี่ซื้อนานแล้วนะ
กล่องเนี่ยนะ
กล่องนี้น่าจะ7 ปีแล้วมั้ง
โอ้โห
เมื่อก่อนมันจะมีหกตัวก่อนถ้าพ่อจำได้ไหม
กล่องนี้
สมัยก่อนเมื่อ20
อืม
กว่าปีก่อนอ่ะมันจะเป็นหกตัว
เห็นที่อัศนีเขาเล่นอ่ะเป็นอย่างนี้แหละ
นั่นแหละครูยังใช้อยู่นะ แต่ว่าครูใช้ซ้อมอยู่ข้างบนห้องนอนอ่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ที่ธีระก็มีขาย
อันนี้คือ
กล่องเนี่ยนะพูดถึงกล่อง
ใช่อันนี้คือทำใหม่
มีวาล์วให้
ไม่มี
ไม่มีเราต้องหาใส่เองหมดเลย
ใช่ มันเขาไม่ให้หรอกเขาให้แต่กล่อง
อืม
แต่ว่ามันทำ
อ๋อ
มาช่องให้วาล์วด้วยไงมันดีอย่างหนึ่ง
กล่องมาพร้อมที่ต่อตรงนี้
กล่องเป็นสำหรับคนที่ชอบเอฟเฟกต์ก้อน
คือ ใช่แต่ว่าสมัยก่อนอ่ะ รุ่นเก่ามันใส่ได้แค่พวกเนี้ยหกตัว
อืม
แต่มันใส่นี่ไม่ได้
อันนี้ต้องติดกาวหรือว่ามันมีตัวติดตุ๊กแก
อ๋อติดอันนี้ ครูมันติดเอง เพราะว่าจริงๆมันมีช่องนี้ให้แต่ว่า
อ๋อมันมีช่องให้
พอใส่ช่องเนี้ยมันใส่ได้แค่สองไง
นี่ใช่ไหมช่องนี้ไง
ใช่ มันจะใส่ได้แค่อีกสองตัว
อ๋อ
ได้แค่สี่
มันก็เลยต้องเอาออกแล้วครูมาแปลงเนี่ยเอาเอง
อ๋อถ้ามีช่องใส่เขาบังคับให้ใส่สี่เองเนาะ
ใช่
หนึ่งสองอ๋อจะมีอย่างนี้อีกอันหนึ่งเหรอ
อ๋อรู้สึกมีสามอันใส่ได้หก
เออมันน่าจะหกนะ
หกตัวแต่ว่า เราไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นไง
วาล์ว
ก็คือมาเป็นชุดอย่างเงี้ยสามอันอีกสองอันอืม
ใช่ เพราะครูต้องใช้วาล์วด้วยไง
ใช้วาล์วอ๋อถ้าหกตัวไม่ต้องไม่มีวาล์ว
ใช้แค่แตกกับ
ใช่ ใช่แต่หลักๆมัน
ดีเลย์
ใช่ delay เราใช้
ครูก็ทำดีเนาะ
delay คอรัส
สามอันสี่อันเอง
นึกออกไหมตามหลักมือกีตาร์ใช้แค่นี้เอง
ใช่ไม่ได้ใช้เยอะหรอก
นี่เขาเป็นน็อตมาให้อ๋อเป็น
ใช่
หมุนหมุนไงหมุน
น็อตหมดเลย มันหมุนหมดเลย
ใช่เอาออกได้แต่ตรงนั้น
โอ้ก็
อืม
ครูแบบ
ทำดี
ตรงนั้นมันอยู่แต่ตายอยู่แล้วเนี่ยเวลาใช้ก็
กล่องสวยดิ
อืม
คือ ครูก็เปิดแค่เนี้ย
หุย อ้าว ไปกดแล้วอันนี้น่ารักอะ
เนี่ย
<laughs>
ต้องเหยียบ
อ๋อตั้งสาย
ใช่ แต่ไม่ค่อยเพี้ยนหรอกกีตาร์ห้องครูมันถูกต้องจริง เนี่ย นะสะดวกไหมนี่คือหลักการแค่นี้
ว้าว
รู้สึกว่ามันออกได้ลำโพงด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
โอ้
ครูไม่แน่ใจนะครูก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ
ฮะ
ลองลอง
อ๋อออกได้สอง ตู้สองตู้ใช่ไหมฮะ เป็นสเตอร์
ลองลองเลยผมก็ไม่เคยลองนะรู้สึกว่ามันได้นะ
สองตู้ ได้สี่ช่อง
อ๋อ
สองตู้เป็นสเตอร์
ไม่น่าจะได้ ครูบังคับ
ได้ไหมคะ อ๋อเอา
สมมติ
มันไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออก
อันนี้เปิดดิ
เปิดแล้วนะ
เอ้ยยังไม่ power กดยังกดแล้ว
เนี่ย แสดงว่าไม่ได้
มีไฟแล้วเหรอมองไม่เห็น อ๋อ อ๋อให้ตู้เดียว
อ๋อ
อืม
แล้วช่องหนึ่งมีช่องไหน
เออไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันเสียไปแล้วไม่รู้ อ๋อสมมติไอ้นี่มั้งมันต้องมาอย่างนี้มั้ง ถึงจะใช้ช่อง B ได้
เออ
อ๋อ
อ่า มันอาจจะเผื่อไว้มั้ง
อ๋อเผื่อไว้
อ๋อ
เผื่อกันเสียผมไม่รู้
ก็คือต้องใช้เป็นชุดชุดอ่ะ
อ่า
เห็นนะ
B กับต้อง
อ่าอ่า
B ด้วย A ก็ต้อง
ใช่
A
อ่าเอก็ต้องเอ
อ๋อครูรู้แล้ว มันต้องเป็น
มีเอฟเฟกต์สองอันเลย
delay ไม่ delay
ดีเลยมี
เออนี่ต้องมีอันเนี้ยมาเข้าอันนี้
นี่ เข้านี้อันหนึ่ง
แล้วก็อีกตู้มันจะสะท้อนอีกตู้ไม่สะท้อนรู้สึกอ่ะ มันจะ
ใช่ใช่ใช่
delay ใช่ถ้าจำไม่ผิด
สะท้อนตู้หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นอันนี้มา
อ๋อนี่มันมีสองช่องอยู่แล้ว
ใช่ จำได้ละ
โอ้ my god
แต่กูก็ไม่เคยลองไง ใช่แหละ ใช่เนี่ยมันต้องอันเนี้ยมานี่ แล้วก็มันจะมีวิธีการของมันอ่ะ